ทำน้ำพริกปลาดุก อ่าก่อนอื่นต้มน้ำปลาร้าใส่กับปลาดุกก่อนนะครับโอ้โหพระเจ้าปลาดุกตัวใหญ่มากเลย โอ้โหฉันเห็นแล้วฉัน อยากจะกัดทั้งตัวเลย จากนั้นเราก็เอาเนื้อปลาดุกออกมาปลาดุกออกมานะครับ แล้วก็แกะเนื้อปลาดุกออก ใส่จานไว้ต่างหากนะครับ
ไปก่อนไหน
ฉันว่ามันคงเป็นปลาที่รสชาติที่น่าอร่อยมากเลยไม่นะไม่ฉันคิดว่าคงไม่โอ้โหจากนั้นเอากระเทียมมา หอมแดงมา มาคั่วนะครับ จริงๆก็ต้องจี่ไฟแต่เราไม่มีไฟเราคั่วเอาดีกว่าง่ายดีโอ้โหพระเจ้า ดูกลิ่นของเธอสิมันช่างหอมรันจวนใจสิ้นนัก โอ้ฉันแทบจะทนไม่ไหวแล้ว จากนั้นก็เอาพริกลงชอบเผ็ดมากก็เอาลงเยอะหน่อย ชอบน้อยก็ไม่ต้องเอาลงเยอะนะนิดๆหน่อยๆได้นะครับ จริงๆคั่วไฟก็ได้นะฮะจริงจี่ไฟนะฮะแต่เราไม่มีไฟเราก็เลยคั่วเอาโอ้พระเจ้า มันเริ่มสุกแล้วให้ตายสิ ให้ตายสิมันเริ่มสุกแล้ว โอ้จากนั้นลงมาลงครก โขลกให้ละเอียดเลยไม่ต้องละเอียดมากก็ได้เอาหยาบๆนะครับ โอ้ ฉันคิดว่ามันคงเป็นรสชาติที่น่าอร่อยมากเลยน้ำพริกครั้งนี้ให้ตายสิพริกก็ไม่ใช่พริกธรรมดาเป็นพริกขี้หนู พริกแต้ <laughs> โอ้โหโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ โอ้ กลิ่นหอมของเธอช่างรันจวนใจจริงๆจากนั้นเราก็ต้องเอาปลาลงปลาดุก ใครจะมีปลาอย่างอื่นก็ได้นะครับแต่ปลาดุกนี่มันหาง่ายหน่อยที่กาด ซื้อตลาดข้างบ้านสี่สิบบาทตัวใหญ่มากเลย โอ้พระเจ้าละเอียดมากแล้วป้ามาเรียฉันฉันอยากกินข้าวเหลือเกินกินทำไมมันหอมรันจวนใจอย่างนี้ โอ้ ไม่นะไม่ฉันคิดว่าคงไม่ โอ้
อีเมลดีกว่าอยากได้ไอ้นั่นอะ
พอได้ที่แล้วโขลกได้ที่แล้วก็เอาน้ำปลาร้าที่เราต้มกับปลาลงไป โอ้ โอ้เอาลงแล้ว โอ้
อ๋อพี่ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย
ชอบเยอะก็เอาลงอีก ตายสิ ดูสีสันมันสิมันช่างน่ากินไกลเช่นนี้ โอ้ พระเจ้า ทำกินเองง่ายๆจากนั้นก็เอาผงชูรสลง
ทำลายนี่เรา
แต่ว่าผงชูรสลง
เดี๋ยวพี่
ชอบอร่อยมากก็เอาลงเยอะหน่อยโอ้ลงนิดเดียวตายแล้วก่อนหน้านั้นเอาลงเยอะกว่านี้แต่เราไม่ได้ถ่ายโอ้ตายสิ <laughs>
เนี่ยเตรียมไฟมาแล้ว
ไม่โอ้โห ฟังเสียง ข้าวเหนียวร้อนๆ อ่า ต้นหอมซอยหั่นลงไป ไม่สิ โอ้ ฉันว่ามันเป็นกับข้าวที่น่าอร่อยมากเลยโอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย
รอข้าวเหนียวร้อนๆ เป็นเอาว่าเสร็จพิธี
เอ็งเปิด พี วี พี เองเปิดพี
โอ้
วี พี เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาขึ้นไป แล้วเอ็งค่อยกระโดด
โอ้ ลวกผักละ โอ้ ผักชะอม น้ำร้อนๆ ลวกผักชะอมลง พอได้ที่แล้วก็เอาขึ้น
ถึงด้วย
ต่อไปก็ผักอะไรนะเนี่ย อะไรนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผักอะไร
การส่งตัว
เอ่อ คล้ายๆกับ
มา
เอ่อ คล้ายๆกับ ยอดของบัก ขี้นกมาผักมะระขี้นกอ่ะ อ่า นี่ไง ปลาทอดก็มี โอ้ พระเจ้า โอ้ ฉันคิดว่าคงไม่นะ โอ้ ฉันคิดว่าคงไม่
การส่ง
ต้องเอาคนหนึ่งอย่างเดียวตอนนี้ ไม่ไหวละ ฉันคงไม่ไหวละ <laughs>